มันเบาตรงไหนนี่มันก็หนักนะ
ทนแข็ง
ทนนี่เหรอที่ว่าทน
ทนโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยทน
ห่วย
พี่เบิร์ดครับ คนที่พี่นัดไว้มาแล้วนะครับพี่
มายังไปเรียกมาเลยคนนี้มือปราบโซเชียลเลยนะปราบโซเชียลเลยนะ
มาแล้วครับ
ไปเรียกมาเลย สวัสดีครับปู่
ครับสวัสดีครับผม
อยากให้ปู่มาอ่าเชิญชมบ้านผมหน่อย
ได้พาพาผมไปดู
นี่ ปู่เป็นไงครับเสาบ้านผมปู่
โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่มาดูเนี่ยนะไปบ้านคนมาละอะ
เอ้ย ปู่ปู่อย่าทุบแรงอย่าทุบแรง
เหรอแตะไม่ได้ด้วย
แตะไม่ได้มันจะหล่นเฮ้ยนั่นเห็นไหมปู่
นี่เขามันเป็นอะไรนี่การโชว์เหรอเขาเรียกว่าการก่อเสาโดยการโชว์เหล็กเนื้อในด้วยเหรอ หายากนะครับท่านผู้ชม คุณพระช่วย
เฮ้ยอย่าว่านะปู่เขาบอกว่าปูนเขาได้สเปคเขาเทผมเนี่ยได้สเปค
ได้สเปคด้วย
ใช่เฮ้ยปู่อย่าเป่าแรง
เดี๋ยวก็เป่าแตกเลยโอ้โหคุณพระช่วย นี่ถามจริงๆเถอะใช้สมองหรือเปล่าเวลาที่จะพูดอธิบายให้เขาฟังเนี่ยใช้สมองไหมนี่นะ เป็นประติมากรรมแล้วนะเชื่อไหม เทเสาโชว์เหล็กเนื้อในให้เห็นด้วยกลัวว่า เจ้าของบ้านจะไม่เชื่ออันนี้ขึ้นไปเป็นไง
ขยมทีนี่โอ้โห มันพังลงเลยนะปู่
อุ๋ย นะครับ พี่น้องลองคิดดูนะรู้จักเลยเนี่ยนะขึ้นทีเดียวโครมลงมาใครรับผิดชอบใครรับผิดชอบมึงรับผิดชอบไหวบอ
โคมเลยนะปู่ เออ
มึงรับผิดชอบไหวบออุ้ยหาบักปึกเอ้ย
เป็นไงครับปู่เสาบ้านผม
โอ้โหสุดจริงๆครับถามว่ามันลำเอียงจริงไหมท่านผู้ชมดูโอ้โหคุณพระช่วยไอคนทำเนี่ยมันเป็นงูหรือมันเป็นไส้เดือน
เสาลำเอียง
เอาดีๆนี่กูถามจริงๆเถอะไอตอนที่มึงทำเนี่ยมึงได้ใช้ตาเดี๋ยวกูจะไปวัดสายตามึงดิเนี่ยไอห่ามึงมองยังไงวะมันตรงอ่ะ
โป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 
ว่า
เขาใช้แบบเซ็นเซอร์เลยนะปู่
ใช้เซ็นเซอร์ด้วยไอตัวที่ตั้งแล้วมีแสง
เซ็นเซอร์เลยนะ ใช่มีแสงแบบ
โอ้โห
สไปเดอร์แมนอ่ะยิงตรงดิ่งอ่ะโอ้โห
โอ้โห นั่นขนาดถึงใช้เลเซอร์
ใช่เขาไม่ได้ใช้เอ็นนะเขาทันสมัยแล้ว
ไม่ใช้เอ็นด้วย โอ้
<laughs> ปู่ดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ปู่
นี่ขนาดมึงใช้เซ็นเซอร์ยังแบบนี้เลยเหรอกูว่ามึงเลิกเลยดีกว่าไม่ต้องทำแล้ว นะเสามันล้มไปบ้านเขาเนี่ยเดือดร้อนไหมล้มไปบ้านกูกูพอทนเนี่ยนี่มึงล้มไปบ้านเขาเนี่ยมันไม่ตายเหรอ โอ้โหสมอง
ปู่อย่าเพิ่งขยับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเชื่อผมดิ ค่อยๆเดิน เห็นไหมมันล้าวหมดแล้ว
โอ้โห
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้โหนี่มันล้าวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่อยๆเดิน
งั้นยืนตามคานก่อนแล้วกันเว้ย
กอดเสาไว้ปู่กอดเสาไว้ปอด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 
อืม ไม่เสานี่จะปลอดภัยไหมไม่ใช่ว่ากลัวร่วงแต่เสานี่ล้มทับผมอีกนะ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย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 เสาโยกเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลมมันพัดหรือเปล่าปู
อืม
ลมพัดหรือเปล่าค่อยๆหายใจปู่ค่อยๆหายใจ
อืม
อืม
นะ มาดูใหม่มาดูมาเคลียร์โอ้โหอะไรของแกเนี่ย ถุยนะ บอกตรงๆเลยว่าทำแบบนี้ มึงเลิกเป็นวิศวะเดี๋ยวนี้เลยนะมึงเลิกเดี๋ยวบัดนี้เลยนะ
เลิกได้ไง
อย่าให้กูเห็นนะ
เลิกเลยเขาบอกว่าถ้าไม่แน่จริงเขาอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ปู
โอ้โห คุณพระช่วยมึงรีบปิดกิจการไปเลยนะไอสัตว์อย่าให้กูเห็นนะถ้ากูเห็นเมื่อไหร่นะมึงแยบ
ปูรู้ไหมว่าที่ปูยืนอยู่อ่ะ
อืม ครับ
นี่มันคือเสาห้องนอนผมนะปู
อ๋อนี่ไหนเสาห้องนอน
ใช่
แล้วนี่คุณเอาเสามาวางไว้ในกลางห้องนอน
มีเสาไว้ให้มันมั่นคง
อ๋อมีเสาไว้ให้มั่นคง
เออ ใช่ผมบอกว่าหกเมตรห้องนอนผมหกเมตรแต่ตอนนี้มันเหลืออยู่สามเมตรปู
อ่า
นี่แล้วก็เขาแถมเสามา
คือเรื่องของเรื่องผมว่ามั่นใจแล้วแสดงว่าเสามันเหลือเยอะ
ใช่
เขาก็เลยเอามาไว้ที่นี่หวังดี
ใช่ วางดี
นะครับไม่มี บ้านมึงเอาเสามาไว้ทำเหี้ยอะไรต้นเดียวเนี่ยมึงเอามาทำอะไรอ๋อยามว่างนะเวลาที่แบบไม่มีเหี้ยอะไรทำปีนเสาเล่นอยู่กับภรรยากับลูกออกปีนเสาขึ้นไปดูอะไรสัตว์ดวงจันทร์นะหรือดาวอังคารเย็ดเข้มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยนะเอาไว้สร้างบ้านพ่อมึงนะไอสัตว์เสากลางห้องนอนเนี่ยไว้ปีนเหรอ โอ้โห
ปูรู้ไหมว่าในแบบเป็นคอมโพสิตใน บี โอ คิว คิดเงินเป็นอิฐมวลเบาแต่ทำจริงเป็นผนังเบา
ฮะ หนังเบาเหรอ มันเบาตรงไหนนี่มันก็หนักนะ
ทนแข็ง
ทนนี่เหรอที่ว่าทน
ทนโอ้โอ้ เฮ้ยทน
ห่วย เนี่ยทนสุดแล้วเหรอ
ทนสุดแล้วปู
นี่ทนสุดแล้ว
ทนสุดแล้ว
คุณพระช่วยพอเถอะ มึงเลิกเลย
เป็นไรไหมปู
นะโอ้โหนี่หัวแตกกูต้องไปโรงพยาบาลเลยโอ้ยฟ้า
ไม่ อันนี้เป็นไรเปล่าปูปูในแบบไม่มีตรงนี้นะปู
โอ้โห ไม่ต้อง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  โอ้โหเดี๋ยวมันก็หลุดลงมาทั้งยวงอ่ะ แล้วมันมายังไง
ผมก็ไม่รู้
อ้าว
เขาบอกว่าที่เก็บสายไฟ
อ่าที่เก็บสายไฟ
ใช่
โอ้โหที่เก็บสายไฟมึงลงทุนกูว่ามึงเดินท่อมามันจะดีกว่าเลยนะโอ้โหมึงเล่นแบบนี้ตายนะเนี่ย นะบ้านพ่อมึงอยู่ร้านเหล็กเหรอนะครับมึงใช้อะไรที่มันเบาๆที่มันซ่อนง่ายๆก็ได้ ไม่ต้องโอ้โหนี่มึงเหล็กตัวไอเลยนะเนี่ยนี่มึงกะว่ามึงไปซื้อโรงเหล็กมาเลยบ้านมึงทำโรงเหล็กเหรอโอ้โหคุณพระช่วย ฟังนะ และเนี่ยถามหน่อยเถอะนะ เท่าไหร่เนี่ยกับท่ออันหนึ่งอะคิดไหมสมองคิดไหมแล้วบอกสถาปนิกเดี๋ยวกูตบ อย่างบอกอู้
ปูไปดูปูไปดู
ไปดูอะไรอีก
ดูมันมันสั่นมันสั่นป่ะปูดูดิ
โอ้ย อ๋อมันสั่น
ปูรู้ไหมว่าเสาอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ปูคิดว่า ข้างในเป็นยังไง
ข้างในก็ต้องตัน
โอ้ยปูคิดว่ามันตันเหรอ
ตันแล้วเนาะ
เท่าเสานั้นนะปู
ห่วย เท่ากันเลยเหรอ
ใช่เท่าเสานั้นเลย
อ้าว แล้วมันจะก่อขึ้นมาทำไมเนี่ย
มันก่อมาให้บอกว่าให้มันดูภูมิฐานมั่นคง
อ๋อ
เออมันจะ ช่วยรับน้ำหนัก
อื
ได้
มช่างกล้าคิดเนาะมึงเนาะ นะ ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนอกมันอยู่ที่แกนในถ้าแกนในไม่มั่นคงเนี่ยแกนนอกไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะทีหลังอะนะก็ไม่ต้องใส่แกนในมึงก็ก่อแบบนี้ขึ้นมาทำเสาเอาเลยก็จบไม่ต้องเทไม่ต้องอะไรเลย คิดได้ไงเนี่ยสมองสมองมึงคิดมึงคิดนะถ้าทำแบบนี้นะเลิกไปเลยนะตลอดชีวิต ไอ้สัส